พาพี่น้องมายามมองพี่น้อง มองน้ำแกงน้ำท่วม พอได้ปนอยู่ น้ำท่วมปลาท่วมดง กูขึ้นมาปดทางโขกเอาพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาคอ พอได้ปนได้หอยบักหอยพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังท่วมป่าท่วมดง หว่านแหแหแหน่ใส่หม่องแหน่พี่น้อง หาอยู่หากิน หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่หม่องหว่านแห หาหอย น้ำท่วม ไปมองหัวหนึ่งพี่น้อง กูมาโปดทั้งโคก ว่าน้ำมันไหล โปดบ่ได้ อันนี้มองทีพี่น้อง มองทีก็สิได้ ติดหลายแหน่ก็มองห่าง แล้วบ่หอยถุงหนึ่ง หอยโข่ง โอ้ยหอยเซบี ได้หอยแน่ได้ปลาแน่ พอได้ปนอยู่พี่น้อง ปลาคอปลาเสื่อง
ปลาเข็งตัวนี้
ปลาเข็งไง โอ้ลูกกู
ขึ้นลม
ปลาเข็งปลาเข็งใหญ่ ตัวนี้มองห่าง ได้ปลาตัวใหญ่แน่ บางทีก็ได้ตัวน้อย ติดหอยติดปู ปลาเข็งใหญ่ปลาอีเปอร์ พอได้อยากได้กินซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง น้ำท่วม ท่วมเขานาปี ท่วมหนทางล่ะ มื้ออื่นมื้อฮือก็สิ พุ้นละ แปะโนนบ้านพุ้นละ น้ำกำลังมา ปลดแล้วก็ไปล้างขี้ไคลพี่น้อง มันถืกขี้ไคลแล้วมันกะบ่ค่อยติด ล้างมอง ไปปลดเฮือนพี่น้อง มันไคลหลาย พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมา ก็ได้ปลาได้ปู ได้ทั้งหอยทั้งปลาพี่น้อง หอยก็ได้ ปลาก็ได้ พอได้อยากได้กินอยู่ พอแล้วแลงแล้วงายพี่น้อง หว่านแหแหน่ ใส่มองแหน่ ปลดบ่ทันแล้วก็มีปลาน้อย